สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
618 นะ
วันนี้ก็ ช่วงเช้ามานั่งวิเคราะห์เรื่องตัวเลขกับปูกันนะครับ
อืม
เพราะว่า มันแทบจะเป็นประวัติการแล้ว หรือว่าแม่งเจ้าก็อยากจะอั้นก็อั้นงวดนี้รู้สึกว่า
อังคุกเรา
นี่ที่หนูส่ง
อั้นเยอะมากนะครับ เลขอั้นเยอะมากนะครับ
ที่หนูจะ
อืม
ก็
ส่งเจ้าเนี้ยเจ้าใหญ่อะ
ทำยังไงจะหาซื้อได้กัน
อืม
<laughs> ว่าอุตส่าห์หาก็หา แต่หาซื้อไม่ได้นะครับ
มาอยู่ถึงสุรินทร์แล้วยังซื้อไม่ได้แล้วเนี่ย
<laughs> นี่
โอ้ 79เขาก็อ่านนะปู
นะครับ
อืม
วันนี้ก็
17 71 13 โอ้โห
เนี่ยดูเดี๋ยวมาดูวิเคราะห์กันนะครับถึงด้านตัวเลขอั้นนะครับ ว่าวันนี้แล้วเราจะ
35
อันนี้
หาซื้อเลขอะไรกันดีกว่า
เลิกแบบนี้
นั่น อันนี้
เพราะว่าวันนั้นเราไม่ได้ยก
ดูเลขอั้น
นี่เลขอันค่ะ
ครึ่งหนึ่ง
ยกประตูสองบาง
ใจโคเด็ก
ย
ยกประหก
กหก
ประตูแปดสองบาง
สองบาน
กลัวเลิกเก่าอาจจะมา
ลวกเก้าอาจจะมา
แล้วคือนี้ ให้นิ้วหนึ่ง
ฮะ
เป็น114
114
กับ
อันนี้เลขประตู
441
441กลับไปกลับมา
เลขประตูข้างบนข้างคือนี่นะ อืม
เลขประตูที่ทำมือ
ข้างละคือ
คาละสี่
ข้างล่าง11
ข้างล่าง 11
เราเล่นได้กับ114กับ441
เล่นได้ถ้าเล่นได้ก็เล่น ถ้าสองตัวล่ะ
ก็สองตัวก็1คือ
สองตัวมี14 14จะอั้นแล้วมั้ง
ไม่มีอ้าง1คือไม่มีอ้าง
ยังไม่มีอั้นนะ
เลขสี่ไม่อั้น
ไม่มีอั้น
ไม่อั้น
แล้ว8262เอาไหม
หืม
8262ต้องเอาไหม
นี่สามตัวเลย
ก็เขียน3ตัวมา862ก็ปู่เขียน3 ตัวมา
ก็เขียนให้แล้วไงนี่ไง ยก ประตูสองบางยกหก
8
682
2ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ก็ลองเล่นตัวนี้ดู
ลองเล่นตรงนี้ดู
แล้วปู่ คาดว่าจะซื้อเลขอะไรเนี่ย จะให้ลูกศิษย์ซื้อ
ประตูป่ะ
ปูหนูฟันธงเลขนี้
เออ ว่า
อันนี้พี่โยกิ
เยอะมากเลย
ฟันธงเลขนี้
ตัวละ5,000อ่ะ
ไหน
แล้วมันจะหนีหรือจ่าย
เออ
ไหนดูซิดูใหม่ซิ
ว่าเลข45นี่ปกติมาเจอทุกวัน
อันนี้ อะไร อะไรนี้อะไร
อย่าลืมนะคุณประวัติของเราให้ 735มันจะชอบขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง45
ครับ อ่าฮะ 45
74
นี่
74 74อั้นไหม
ไม่อั้น
ไม่อ้าง
ไม่อั้น74น่าจะซื้อ
จำไม่ได้อะเลขยอดพระเจดีย์อะ
74 74น่าซื้อ
743อะ
ของปู่ 45ตรงกับเลขปู่ด้วย 45
ลืมแล้วเหรอ ตรงกับเลขปู่ไม่ใช่ 43 74อะ
ไม่ 45ปลูกวันให้
ปู่ฟันธง
45 ปู่ฝัน
745ของคุณประวัติ743
743
743ก็ 74เหมือนกัน
แล้ว เมื่อ74เหมือนกันเราเอา5ลงเอา5มาใส่
ไอเด็กน้อยที่กรุงเทพให้ 74งวดที่แล้วให้88กับ28ให้ทุกงวด
อืม
ให้ทุกงวด
เด็กน้อยที่กรุงเทพอ่ะ
เด็กเนาะ ที่กรุงเทพ
ให้มาตลอดแต่เราไม่ได้
เพราะว่ามันอั้น
เราไม่ได้
เออ
735เราก็ซื้อ745
ใช่โอ้
อืม
<laughs> วันนี้มานั่งวันนี้พี่โยกิมานั่งลุ้นหวยถึงสุรินทร์
เออนี่ 7
<laughs> ไว้
4 5
เออ
อันนี้เลขนี้นะแล้วก็6 8 2ถ้าเล่นก็คือเล่นแค่4
745 682
5
45
ตัวเดิมกับ 1 4
14 45 14
4 4
ดีนะเมื่อคืนหวยลาวยังออก
44 อ่า
79เต็มเต็มเลย
ก็ปู่บอกแล้วให้ซื้อเลขสองอ่ะ
ปู่พูดทีหลังไงก็ซื้อแล้วอ่ะ
นี่อันนี้คือถ้าน่าซื้อ
อืม
น่าจะเป็นประมาณนี้
ถ้าเราซื้ออันนี้ไม่ได้ให้เราซื้ออันนี้
อันนี้ ของปู่ ของปู่
อืม กับอันนี้
กับอันนี้
อืม
อันนี้เลขที่ปู่บอกว่า ถ้าหาซื้ออะไรไม่ได้ก็ลองตัวนี้แล้วกันลองตัวนี้ดูนะ
อืม ก็ลองตัวนี้
ลองตัวนี้ดู แล้วก็อะไรเลขอะไรทำบุญเมื่อคืน ทำบุญเมื่อคืนนู่นไงใช่ไหม
อัน17อันแล้ว
อันแล้ว 17อันแล้วอันแล้ว83อ่ะ83
อืม
33 13อันนี้เลข
อันนะ
ไม่รู้อันไม่อันมั้งน่าจะไม่อันนะ
ไหน 83อ่ะไม่อัน
83ไม่อันแต่17 อัน
17อ่ะอัน
17อัน
อันหรือว่าไม่รับเลยก็ไม่รู้
อันแจกครึ่งเดียว
ยังมีจ่ายครึ่งหนึ่งก็ยังดี ถ้าคนหาซื้อครึ่งหนึ่งได้ก็ซื้อไปลองซื้อดู
อืม
อืม
แล้วแต่ชอบนะ เลขประตูก็ให้แล้ว
อืม
8
เลขประตูคือนี่682
682นี่เลขประตู682ลองพิจารณากัน
อืม อืม
พี่โยกิก็นั่ง คำนวณตัวเลขมาลุ้นกัน อยู่ที่สำนักวงให้ใหญ่ๆเลย เอาไปไอ้นี่ไม่อั้นแน่ๆอั้นไหมอันนี้
อืม ไม่เอา
ไม่อั้นแต่35อั้น
อืม
อืม
ตอนที่เราปล่อยไป35อั้น
อันซื้อ45ไปเลย
ซื้อ45ไปเลยซื้อ 45ไปเลย
อืม
อันนี้ก็เหมือนของปู่เลยนะ ถ้าดูดีๆเป็น 826เลยนะ
แบบ 26 อืม
เป็น 826
นี่แม่ตะเคียนเขาไปทำมาเมื่อคืนนี้เขาส่งมา
อืม
นี่นะ
ให้ ที่พิจิตรอ่ะ
เลขประตู826แน่นอน
อันนี้
แล้วก็เขาทำมืออย่างนี้4
เลข
4 1 1ก็ซื้อ 4 1 1 4 1 1 4 4 4 1
4 1 1 4 1 เพราะงวดที่แล้วเราอัด41ไปก็เยอะอยู่ แต่ว่าไม่มา
อืมก็เรางวดที่แล้วเราให้4บวก4เป็น8 1บวก1เป็น2 8 2 รอบนี้เราให้4กับ4
2 8 2
1กับ1ก็เป็น1 1 4
1 1 4
4 1 1แล้วก็อะไร4 4 1แค่นั้นแหละอืม
อันนี้คือเลขประตูเพราะว่าเรายกเมื่อวาน
อืม
ที่15ด้วย15นี่อันแล้ว
อัน
15นี่อันแล้วหาซื้อไม่ได้อันทุกอย่างอยากให้รัฐบาลมาเปิดหวย
15ก็อัน
<laughs> บนดินรับให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย มาปล่อยให้เจ้ามืออั้นเล่น สงสารนะ
แม่ตะเคียนงวดนั้นที่671อ่ะ ที่767อะไรนะ761อ่ะเขาก็ทำมาได้ตัวนี้นะ
761 761
สวยเนาะ
อันนี้ของ
แม่ตะเคียนพิจิตร
ที่ไหนแม่ตะเคียนที่พิจิตรมีสองอันผมเมื่อกี้หรืออันเดียวกัน
ไม่อันนี้อันเก่าแล้วที่ให้ดูแต่เมื่อกี้มันตรงกับเลขปู่เลย
อ๋ออันนี้อันก่อน อันนี้อันก่อน
อันนี้ก่อนที่ออกตรงๆอ่ะ 671อ่ะ
อันนี้ ก่อนนั่นนี้ 671
เอ้ย761
761
และงวดนี้ให้เป็นตัว
วันนี้ให้อันนี้
นะครับ
ถ้าให้ก็ให้ตัวเดิมของปู่เลยเนาะถ้าตีจริงๆก็เป็น
ดูนะ
อะไร5อะไร
แต่ปู่ไว้แล้วปู่ให้ไปตีเนี่ยลองดูแล้วกัน45 54นะ
เนี่ย
ทำไมเมาหมัดก่อน
826 หรือเปล่าถ้าดูจริงๆอ่ะ
ถ้าดูดีก็826
826
หรือว่า526
526
826 526อาจจะเป็นไปได้
แล้วก็ 529เนาะ
แล้วแต่คนคิด
ยิ่งตียิ่งปวดหัว
ยิ่งตียิ่งปวดหัวเอา54ตัวเดียว
ยิ่งตียิ่งปวดหัว ฮะเอา54 ตัวเดียว
เอา 54ตัวเดียว
เอา 54ตัวเดียว
โอ้ 45
45ตัวเดียว
45 ตัวเดียว
45กับ
โห
74แล้วกัน
แต่ถ้าซื้อพวกนี้ก็อีกแสนกว่านะ
มาลุ้นกัน
แต่ซื้ออันนั้นก็อีก100,000ถ้าเอาอัด45 100,000นี่
เอาไปเลยไปงั้นเอาเชื่อปู่คนเดียวจบ
เท่าไหร่ล่ะ
พี่โยกิบอกว่าเชื่อปูคนเดียววันนี้มาลุ้นหวยที่นี่
อันนี้มันยังไม่ได้ส่งก็เขียนไว้อะ
อันนี้เราไม่รู้
ถ้าเราไปเนี่ยซื้อเยอะอย่างเงี้ยเจ้ามือชอบแต่
เขียนไว้
เจ้ามือชอบ
ถ้าเราซื้อแค่ไอ้4554ตัวเดียวเนี่ย
แบบนี้
เจ้ามือกลัว
45นี่นะ
4554
74นี่น่าลุ้นนะ
ฮะ
แต่ เอา
อันนี้
ปูให้
ก็เป็นแสนแล้วใช่ไหมนี่
45
เนี่ยเกือบแสนแล้วยังไม่ได้คิดเลยตัวละ 2,000 3,000 5,000นะปู่7-8 หมื่นอ่ะแค่นี้เองยังไม่ได้ข้างล่างนะข้างบนอย่างเดียวเนี่ย
ก็ เอามาตัดใส่ตัวเดียว4554ตัวละหมื่นคูณหมื่น 40,000 เอง
นี่
มา
อันนี้45 45ก็อัดไปแล้ว5,000 5,000อันนี้
ก็ซื้อตัวละหมื่นไปเลย
74ก็อัดไป
ไม่ต้องไปซื้อเยอะไง
2,000นะ ตามนะครับตามสเต็ปนะครับ
7
วันนี้
4 5
ช่วงเช้ากันก็มานั่ง
4554
คิดนั่งดูเลขกัน
5,000 3,000พอเนาะถ้า5,000จะมือหนีแน่
3คูณ2
3มาแหละ แล้วก็
4 5
4 5 5 4
รักกัน
แค่นั้นพอ
7 4ด้วย
ยันไปใส่74อีก
74เอาชอบ 74ไงชอบ74
4 7 อ่ะ10,000
ตัวละหมื่นพอ
ไป
ตัวละหมื่นตัวละหมื่นพอไม่ต้องเอาเยอะเอาแค่นี้
อันนี้เอา 5,000
อันนี้ 5,000ตัวรอง
ตัวรอง5,000
ก็มีแค่นั้นเลยพี่มีที่เหมือนที่เขา
นะครับตัวรอง 5,000
ล่าง
ยูทูบนะครับผม
บนล่างเลย
4 5 5 4
ครับ
ก็มีที่บอกยูทูบนะครับพี่
สวัสดีครับพี่ช่วยมายังไง
ครับสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะพาปูไป
ไปดูกระเบื้อง
ดูกระเบื้องไปเที่ยว
ครับซื้อไม่ได้ครับแล้วไปเก็บครับแค่นั้น
ไป ออกไปข้างนอกพักผ่อนนะครับเพราะว่า
เดี๋ยว
อาการไม่ดีขึ้นเมื่อวานเสียงแหบแล้ว
ครับผมครับ
เสียงแหบเสียงแห้งแล้วหมดแล้วหมดเสียง
เพราะว่า เราว่า ปิดไม่ให้คนมาแต่วันนี้ก็จะมีคนมาอยู่นะ
ไม่ให้มา
<laughs> มาก็ไม่ต้องทำอะไร
ก็ไม่ เออ มาก็ไม่ได้ทำอะไรนะจ๊ะ
<laughs> นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะไปดูกระเบื้องกันนะครับกับตัวเลข
เข้าห้องน้ำทุกวันเห็นแต่เลข 45ทุกวันเลย
เลขปูนี้ได้และ45
เออ
เน้น45เลยจัดไป 45 ตัวเดียวนะครับ45
45ตัวเดียว
เดี๋ยวโทรมาพรุ่งนี้เรียกช่างมาทำห้องน้ำเลย
ตัวเดียวยามเช้า ตัวอื่นที่ซื้อได้กันแล้วก็ซื้อไปนะครับก็ซื้อกันไป
อันที่ซื้อแล้วก็ซื้อไป
ซื้อได้แล้วก็ซื้อไปวันนี้ก็ลองมาอัดอีก45อีก1ตัวนะครับเข้าไปเพราะว่าเลขมันอั้น เนาะอั้นแล้วก็ 45แล้วก็อะไรที่คนซื้อคอนก็จะมีพวก
เลขมันอันก็ทำยังไง
จะ
7
971อะไรเงี้ยถ้าไปตัดซื้อได้ไปหาซื้อได้ก็ดีไปเพราะว่ามันอั้นละมันอั้นหลายตัวแล้วก็นี่ก็เลยบอกว่าอัด45ตัวเดียวไปก่อนนะ
ก็ไปซื้อ ถ้าซื้ออย่างนี้เขาชอบนี่
ถ้าซื้อแบบนี้ชอบเจ้าชอบ
ชอบนะเนาะ
แบบนี้เจ้าชอบ
ถ้าซื้อแบบนี้นี่กลัว
ซื้อเป็นหางวาวเลยอะ
ซื้อแบบนี้ เจ้าชอบไม่เป็นไร
กี่หมื่นนะเมื่อกี้
อันนี้นะอันนี้ก็ซื้อแบบนี้
367
ซื้อแบบนี้ นะครับ ทำไงได้รัฐบาลไม่เปิดให้เล่น
อืม
<laughs> เราก็ต้องไปเล่นที่เว็บมันมีเยอะแยะนะครับรัฐบาลก็ไปตรวจสอบกันเอาเอง
ฮัลโหลพี่หนิงสวัสดีค่ะ
นะครับ
พี่หนิง
แต่ว่า นี่ไม่ได้นะ
หนูส่งตัวละหมื่นได้ไหมพี่ ได้ไหมปล่อยไปเลยนะ พี่ก็แบ่งไป ค่ะค่ะแต่หนูซื้อแค่นี้พี่ค่ะหนูฟันธงแค่นี้ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ เอามันเต็มที่ญี่ปุ่นก็ใส่ไปหมดแล้วทุกเจ้าละ4554
สาธุสาธุ
35 มันจะขึ้นเป็น45ไง
มันอั้นส่วนมากมันก็ว่าที่
มันอัน 35ไงเราก็เล่น45ไปของปู่มันจะชอบขึ้นลงแต้มหนึ่งแค่นั้นเอง
อัน35ก็เล่น45ไป นะ
อืม
โอเคนะครับตามนี้ลองไปเล่นกันดูช่วงเช้าๆนะครับก็มาสรุปตัวเลขกันนะครับก็ไปหาซื้อกัน
สรุปตัวเลขอยู่ที่ 7
ก็ รู้สึกว่า เจ้านะมันอั้นเยอะเกิน
อันตั้ง50ตัว
อันหนึ่ง50 48ตัวบางเจ้า48ตัวบางเจ้า52 54ตัวเอาแล้วเราจะไปซื้อที่ไหนเราจะไปนี่ที่ไหนไปซื้อ
น้ำหวานปู่ให้อัด 45
ลอตเตอรี่ช่วงนี้ก็ลอตเตอรี่ก็อย่าพูดว่าลอตเตอรี่ราคา80แล้วตอนเนี้ย
ฮะ ส่งหรือยังอะ
101ถึง120นะต่อใบนะครับ101ถึง 120ถ้าเป็นชุด
โอ้มันเขียนตั้งแต่เช้ามันได้แค่เนี้ย
ก็นี่อันนี้แสดงว่าวิเคราะห์หนักนะครับไหนได้ขอดู
พี่คน
<laughs> ไหนขอดูคนนั่งวิเคราะห์หนักก่อน
ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
นะครับอันนี้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตีสี่นะวิเคราะห์เลขตั้งแต่ตีสี่เขาได้มาแค่เนี้ย
อืม
แต่ไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่า19 15นะครับอ่ะ ก็ถ้าซื้อได้ก็ลองไปดูนะอันนี้คนวิเคราะห์ตั้งแต่เมื่อเช้าตื่นมาวิเคราะห์นะครับก็รัฐบาลก็ไม่ให้ขายนะครับก็มีที่ขายนะหนัดคดีที่บุรีรัมย์เขายังไม่สะสางกันเสร็จเลยนะไม่เป็นไรนะครับก็ผมอยากให้รัฐบาลเล็งเห็นตรงจุดนี้ว่าคนเราอ่ะมันชอบในการเสี่ยงนะครับในการเล่นในการพวกนี้อยู่แล้วนะครับประเทศไทยถึงคุณจะไปอยู่ยุคประเทศไหนมันก็ยังเล่นกันอยู่นะครับก็อยากให้ รัฐบาลเปิดใจรับตัวนี้เข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนได้เล่นหรือว่าได้นี่กันนะครับก็ทุกคนก็ไม่มีใครเล่นจนล่มจมหรอกเขาก็เผื่อกับข้าวเขาอยู่นะครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนมัสการ ตัวไหนอะอาจารย์
นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกด
โอ้ยมีแต่หวย
Subscribe กดไลค์กดแชร์วันนี้ผมประวัติวันบินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาปู่ไปเที่ยวแล้วนะครับบ๊ายบาย
ปู่ถูกตัวละหมื่นเนี่ย